วิธีเปิดปิดเสียงจักรเย็บผ้าสำหรับ BAOYU รุ่น GT สองแปดแปด อี กดเข้า พี หนึ่งเจ็ด กด S เพื่อตั้งค่าเป็น เอ็น ศูนย์ห้า
Plus, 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 plus.
กดปุ่ม S เลือกเลขศูนย์
Minus.
และกด S เพื่อบันทึก จะไม่มีเสียงปุ่มกดและเสียงแจ้งเตือนความผิดพลาดครับ เลือกเลขหนึ่งจะมีเสียงปุ่มกดและเสียงแจ้งเตือนความผิดพลาดครับ
Save. Left shift, left shift, right shift, right shift. Sewing machine turnover protection.
เลือกเลขสองจะมีเสียงปุ่มกดอย่างเดียวครับ
Save. Left, left shift, right shift, right shift, right shift.
เลือกเลขสามจะมีเสียงแจ้งเตือนความผิดพลาดอย่างเดียวครับ
Sewing machine turnover protection.